เดี๋ยวเราจะมาชิมมาการองนะคะ อันนี้เป็นรสทรัฟเฟิลนะคะ ในช่วงเทศกาลฮาโลวีน ราคา ห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวลองไปชิมกันค่ะ หน้าตาดูดีมาก ทุกคน ข้างในน่าจะเป็นไส้เห็ดทรัฟเฟิลนะคะ อืม อร่อยอ่ะ คือมีความ ความหวานอะของมาการองอยู่แล้วค่ะ แต่ไส้อะ คือมันเป็นไส้เค็มอะ ความแบบไส้เค็มอะค่ะ ก็ลองเผื่อใครอยากลองชิมก็ ก็ได้นะคะ เก๋ๆ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ